อัปเดต1เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เพิ่มมาใหม่เลยเนี่ย <coughs> ก็จะเป็นด่านที่4 เป็นด่านใหม่ เป็น Invasion 2 ก็คือเป็นอีเวนท์ที่2เป็นอีเวนท์ที่มีตัวมาดาระแล้วก็ของ Evo Sasuke แล้วก็เพิ่ม 3 LR ใหม่มา แล้วก็เพิ่ม 2 Secret ที่เป็นตัวได้จากด่านใหม่ระดับ Challenge แล้วก็มาดาระที่ได้จากอีเวนต์ 5% passive ใหม่ของตัวละครมานั่นก็คือจะมี buff แล้วก็ debuff แล้วก็ Black Flame ที่น่าจะเป็นของซาสึเกะ แล้วก็เพิ่มเป็น multi hit ก็คือตัวละครจะมีแค่บางตัวที่สามารถตีได้หลายฮิต บางตัวก็อาจจะตีแค่ฮิตเดียวก็ได้ Secret Banner Unit น่าจะเป็น อ๋อน่าจะเป็นแบบอย่างนารูโตะนะ เหมือนเซนอิสึอัปเดตที่แล้วอะที่มันจะแบบเข้าตู้แค่รอบเดียวแล้วมันก็ไม่มาอีกเลย น่าจะใช่ แล้วก็เลเวลตัวละครสามารถตันได้ที่ 30 จาก 20 โค้ดใหม่ด้วยนี่เลยสำหรับอัปเดตสรุปอัปเดตหนึ่งก็มีอยู่เพียงแค่นี้แหละ